สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับผมกับเฮียบอยนะครับผมอยู่กับเกม Hot Pot หม้อไฟหม่าล่าและหม้อไฟร้อนของ ค่ายสล็อต พี จี นะครับผม เกมนี้นะครับผม เล่นไม่ยากครับผมก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆนะครับเป็นรูปของกินนะครับข้าวโพดกุ้งเอยเลือดหมูเอยเห็ดเข็มทองเอยนะครับผมแล้วก็บัวเอยแล้วก็ลูกชิ้นผสมนะครับผมนะ วันนี้เราอยู่ที่ทุน ห้าพัน บาทนะครับผมแล้วก็ ปรับการเดิมพันได้เลยครับผมตรงนี้ปรับการเดิมพันที่ตรงนี้นะครับผม ก็เป็น อ่ะ ขนาดเดิมพันนะครับสิบบาท สิบบาทต่อสองนะครับผมโอ้โหก็สูงอยู่นะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับทุน ห้าพัน บาทแล้วก็เบ็ดที่ห้าสิบบาทนะครับเลขนี้กำลังสวยนะครับผมกดยืนยันเลยครับผม นะหมุนเลยครับหมุนแรก ไปครับไปเรื่อยๆ อ่าโอเคครับตัวนี้ก็เป็นรายการโบนัสนะครับผมสะสมพริกนะครับผมเห็นไหม ก็จะติดว่าร้อนไฟลุกร้อนควันขโมงร้อนสุดๆนะครับผมเป็นตัวสะสมรางวัลนะครับเพื่อนๆดูได้เลย ครับผมอ่ะกดไปครับ เกมนี้เล่นไม่ยากครับผมไหนปะติดรางวัลแล้วครับผม ไป โอเคติดรางวัลครับ ยี่สิบบาทอ่ะหมุนต่อไปครับผมเพื่อนๆ หมุนที่ห้าสิบนะครับตอนนี้ทุนของผมเนี่ยหมดไปแล้วสามร้อยนะครับผม อ่ะไปต่อเรื่อยๆ โอ้โหไปครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆการทำบัคหม้อไฟนะครับผมเกมหม้อไฟนี้ผมจะสอนเพื่อนๆทำบัคนะครับผม นะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยครับ รอข้าวโพดนะครับผมตกมาที่ซ้ายล่างนะครับเกมนี้ เพื่อนๆดูแล้วข้าวโพดตกมาที่ซ้ายล่างเมื่อไหร่ก็เริ่มกันเลยครับซ้ายล่างก็คือมุมซ้ายล่างนะครับผม หมุนเลี้ยงไปก่อนนะครับผม โอเคข้าวโพดตกมาแล้วครับให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปครับ นะสามสิบครั้งนะครับโอกาสติดบั๊กนี่มีถึง หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจากที่ผมได้ลองดูมานะครับผม นะ นะครับแล้วก็หลังจากกดไปแล้วสามสิบครั้งครับเนี่ยก็จะเข้า free spin หรือรางวัลใหญ่นะครับไม่เกินภายในไม่เกินยี่สิบหมุนนะครับผม ไปครับ นะโอเคผมว่าประมาณนี้ก็ได้แล้วครับผมนะแล้วก็กดหมุนเลยครับผม ไปครับ ไม่เกินยี่สิบหมุนนะครับเพื่อนๆก็จะแตกรางวัลครับตอนนี้ทุน หนึ่งพัน บาทของผมเนี่ยหมดไปแล้วนะครับเจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะครับ นะหมดไปแล้วเจ็ดร้อยแปดสิบบาท ไม่เป็นไรครับลองดูไปเรื่อยๆนะ นี่ครับหลังจากที่ผมกดข้าวโพดไปแล้วครับเนี่ย นะ เดี๋ยวมันไม่เกินยี่สิบหมุนนะครับจะเริ่มเข้ารางวัลใหญ่ครับผม ไปครับเรื่อยๆหมดไปแล้ว หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่ะไปครับ หมดไปเรื่อยครับผม มันจะเข้าดีขึ้นครับผม ไปครับ โอ้โห พอได้ครับผม นะแตกดีขึ้นครับ โอเคไป ไปครับ อืม สะสมรางวัลไปเรื่อยครับผม สะสมไปครับ อ่ะ กดไปครับ <coughs> โอเค เริ่มคืนทุนแล้วนะครับผม แตกทุกรอบครับรอบนี้ นะครับ อันนี้ก็ปรับความเร็วการหมุนนะติดเทอร์โบไปด้วยเลย แล้วหมุนอัตโนมัติไปที่ สามสิบนะครับ ไป โอเค สวยงามครับ เยี่ยมครับ โอ้โห แตกทุกรอบครับ เห็นไหม หลังจากที่ทำบั๊กแล้วเนี่ย มันก็จะแตกทุกรอบครับผม สวยครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ สุดยอด ตอนนี้ผมให้มันหมุนอัตโนมัติไปแล้วนะครับ โอเค สวยงามครับ สวยครับ โอเค เข้าทุกรอบนะครับ สวยครับ เข้าทุกรอบ สวยงามครับ เออ เรียบร้อยครับ โอ้โห หมดไปแล้วครับ สามสิบหมุนครับ โอ้โห ปรับเงินรางวัล ปรับกลับ ปรับเงินเดิมพันเลยครับ ลองปรับที่ห้าร้อยบาทสักสองไม้นะครับ ลองดูสองไม้นะครับผม ไปครับ โอ้โห สวยงามครับ นี่ ได้รางวัลพันสองห้าสิบครับผม สวย โอ้โห ได้อะไรเนี่ย ปลาหมึกหรือฟองเต้าหู้นะ โอ้โห แปดพันแล้วครับ โอ้โห สวยงามมากครับเพื่อนๆ จัดไป อื้อหือ ขอหมุนสุดท้ายครับ อ่า ยังได้กุ้งได้หนึ่งพันบาท โอเคครับเพื่อน คลิปนี้สวยงามมากครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ